อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มออกแล้ว กล้าทางอ้ายเหล่าเฮาก็ได้ พี่น้องเอ้ย ขยุขยะแหละเนาะ บ่าวลีมามื้อหลังๆ หั่น บ่ทันออกเทื่อ ลาวหากะหว่าน มาอีก ถัดมาอีก 2-3 มื้อนี่แหละออกแล้ว ไวดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ กล้าก็ได้ ฝึกแตกขยุขยะอยู่ ขออนุญาตเด้อ นี่เด้ งามนะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ ยามบรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยค่ำลงแลง บ่าวลีมาหาทางอ้ายเหล่าเพิ่มเติมก่อน มาเอาคำตอบจากทางอ้ายเหล่านั่นแหละ เรื่องรถถอกรถไถว่าเพิ่นเป็นแนวใด เพิ่นได้แล้วบ่ว่าสิจ้างคนมาไถคาดไฮ่ไถนาให้ หลังจากที่บ่าวลีมาถามแต่ก่อนเนาะ บ่าวลีก็สิมาถามอ้ายเหล่า แล้วก็สิพ่วงไปถามทางเอื้อยแต๋วนำเลย เอื้อยแต๋วอยู่ปุ๊ อยู่ลุ่มภูเรื่องหนองปลาทางนั้นก็ได้ ทางนี้จ้าง ทางเรื่องจ้างคาดไฮ่ไถนา บ่ฮู้ว่าลาวได้แล้วบ่ ได้บ่ได้ก็บ่าวลีสิได้แจ้งแม่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เข้าไปหาอ้ายเหล่าแล้วก็ไปแบบฟ้าวๆ แหน่จักหน่อย มื้อนี้เดี๋ยวสิไปหาเอื้อยแต๋วนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งก่อน นี่ก็เป็นหัวสิคอกหัวสิไคลาวปลูกติดบ่แหละ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ คักๆ ผู้ ทางนั้นก็ข้างหมากถั่วหมากแตงลาวเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเข้าไปถามอ้ายเหล่าลาวนำกัน เป็นแนวใด ปู ฮ้องไก่อึกกระทึกนึกนองกุ๊ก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 อยู่ โอ้โกโก โต กำลังสิเข้านอนบ่ เออ โต พี่น้องแซวๆ อยู่ ไก่เฮาก็ได้เนาะ สบายดีเด้อ ทั้งเบิดสองคนเด้อเอ้ย
แม่ตอนนั้นไข่ได้แค่ 16 หน่วย
เจ้าซื้อมาพร้อมกัน ฮะ กับอันนี้ค่ะ ไข่ได้ 13 หน่วย
ไข่เลย
ผักเลยเด้
เออ โย ใช้อยู่ใช้ เขาเบิ่งได้บ่
ได้ เขาเลย
ตัวเขาซื้อมาให้หั่นได้
แม่นแหละ
โอ้ ไวอีหลีอันนี้ คือว่า
กินแต่หังผม หมู่ได้นั่งเขาคอนเขา
พุ่นบ่
แม่นแหละ
เออ พุ่นเด้ เพิ่นพักไข่อยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ຈັກໜ່ວຍກໍອ້າຍ? 16 ໜ່ວຍພຸ້ນບະ. ເອົາແລ້ວ ຝົນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ດຽວເພິ່ນຊິຕື່ນ. ບໍ່ເຂົ້າໄປກໍຢ່າ ພັກໄຂ່ແລ້ວ. ໂອ້ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ. ແຜ່ໄວ ເພາະວ່າມັນໃຫຍ່ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ພວກນີ້ນີ້ກໍເຫິງເຕີບຢູ່ ເພື່ອເພິ່ນຊິໃຫຍ່. ກໍຍັງຄືເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ເປັນແນວໃດເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຕາຍ ບໍ່ໄດ້ເຫງົາ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກໆໆ ເຂົ້າທ່າ. ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວແລ້ວວ່າອ້າຍ ຝົນຕົກກໍໄດ້.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວ.
ຄັກຢູ່. ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ໄປ ເປັນຈັ່ງໃດເລື່ອງຄາດໄຮ່ໄຖນາ ເຮົາຮູ້ເລື່ອງແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ໄປໃສ່ໝູ່ກັນ
ໝູ່ວ່າບໍ່ວ່າງ
ບໍ່ວ່າງວະ.
ໄປໄຖໃຫ້ດອກວ່າບໍ່ວ່າງແລ້ວວ່າ. ໄຖກໍເຮັດໄຮ່ນາມັນແຫຼະ.
ເອົາ ໃສ່ອອກເລີຍອ້າຍ ປ້ອງເຂົ້າກ່ອນ ປ້ອງເຂົ້າກ່ອນ. ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າເອງເພິ່ນດອກຕິ.
ເຂົ້າເອງເພິ່ນດອກ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງຊະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເພິ່ນລຶ້ງຄອກລະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາວ່າຊິມາຖາມວ່າເພິ່ນໄດ້ລະບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດຫັ້ນນະ. ບໍ່ວ່າງຊ້ຳຕິ?
ບໍ່ວ່າງ. ເຂົາເຈົ້າມາບອກແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມາໄຖດອກວ່າ.
ໄຖດອກວ່າ
ເປັນວຽກ
ເພິ່ນມາບອກວ່າ.
<laughs> ຊິຖ້າທາງນັ້ນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະສະຕິ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ທາງນາ ທາງອັນນັ້ນ ຂໍໂທດນຳ ທາງແມ່ເຈົ້າພຸ້ນແຫຼະບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ.
ຈັກເດືອນຈັກຍາມໃດເນາະ ຖ້າເພິ່ນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ນອກກໍເລີຍນະ ກັບບາດນີ້ເຖົ້າເລີຍ.
ລົດກໍລົດເຖົ້າແລ້ວກໍຕາຍຢູ່ບໍ່ໄດ້ຢານະ.
ມື້ນັ້ນກໍແກ່ຂຶ້ນແຕ່ໄຮ່ນາ. ມັນເຖົ້າເລີຍເດ້ ມັນຫຼາຍປີເລີຍ ມັນສາມສີ່ມືເນາະ.
ລົດຈີນຕິ?
ແມ່ນແຫຼະ ລົດຈີນ.
ເພິ່ນມາໃນພີ້ໄອ້ລາວ ຝົນຕົກລະ ນັ່ງນຳກັນກັບມັນເອື້ອຍລາວພີ້. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຈັກໜ່ອຍເຮົາກະຊິໄປຖຽງເອື້ອຍແຕວຕໍ່ ເພາະວ່າມັນຝົນກະຕົກລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມັນໄດ້ຫຼາຍປີເຕີບແລ້ວລົດນະ ລົດຄັນນັ້ນ 10 ກວ່າປີ ຜົມກໍບໍ່ຈັກເລີຍ. ມັນແບບວ່າຫຼາຍນັ້ນມືຈັບ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສາມສີ່ເຈົ້າໄປໃຊ້ ແຕ່ເກົ່າກັນ ນ້ອງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກັນ ເອົາລົດຄັນນັ້ນແຫຼະ ພໍດີສີ່ມື. ຫຼາຍຄົນໃຊ້ລົດຄັນ
ບໍ່ຕິແລ້ວເນາະ ເພື່ອມັນຊິ ລົດພັດລົດຈີນແດ່ ຫຼາຍຄັນຢືມ ຫຼາຍຄົນ
ແມ່ນ.
ຫຼາຍຄົນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ມາແລ້ວ.
ຮະ ໂອ້ ໂຈ້ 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 ໂອ້ໂຫ ຝົນຕົກກໍບໍ່ຈັກເຂົ້າຄອກເຂົ້າຫຍັງແທ້ນະເຮີ້ຍ.
ຫາກິນນັ້ນຫຍ້າ.
ແລ້ວ.
ไปบอกบ่ได้รถบ่าวลีเอ้ย
เจ้าเจ้า เอาว่ามาแวะถามเบิ่งว่าเพราะว่ามามื้อนั้นแหละ มาสั่งความนำเลาให้เลาหาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วเพิ่นเจ้าก็บ่อยากมา
เจ้าเจ้า ก็เลยมาคันว่าราคาเท่าไหร่แล้วสิแจ้งแม่เพิ่นไปหั้นนะ
โดย
ก็บ่ได้ซ้ำเนาะทางอื่นก็บ่มีติ
บ่มีรถคนอื่น
คนอื่นนี่มันบ่หา
แฮงแล้วแหล้วติ
แฮงแล้วแหละ
คนบ่มีแฮงบ่หันไปหาเพิ่นแหล้ว แบบนั้น จะไม่ไปดินใช่นะเขาก็
หาหมู่
อายหมู่ยามนั้นก็ไปเมื่อยกเมื่อบ้านหมู่มาลิ้นดินน้ำ ไปไส อายหมู่เลยเช่าไปไหนเฮ็ดเวียกเอง
โอเคโอเค เอ้ยพี่น้องเนาะสิเฮ็ดได้เฮาสิได้บอกแม่เพิ่นเท่านั้นแหล้วแต่ว่า
โดย
ว่ามันบ่มีรถเนาะ
โดย
เพิ่นบ่รับมีแต่เจ้า
ไปเฮือนผู้หนึงอะเฮือนเอื้อยผู้หนึงก็ไปก็เอิ้นก็บ่อยากฝาก
<laughs> เอ้าช่างเว้าแท้
ถึงขึ้นไปฮอดเฮือนเพิ่นจังได้ปากก็
เออ
โอ้รังเกียจไปจังได๋วะ
เออๆๆ
ไปจังว่าพ่อกันจังว่าปากโอ้เอิ้นถามก็คือก็เฮ็ดเฉยอยู่
เอ้ยน้องกับเพิ่นมีเพิ่นก็บ่อยากสนแล้วเนาะ
น้องแหละ ยาเว้าในไมค์พุ่นเลย
อืมๆๆ
ไปหาผู้นี้บัดก็บ่ว่างว่ะ
บ่ว่างว่ามาบอกแล้ว
ผู้นี้ก็บ่อยากนั่นนำแบบว่าผู้เอ้ยน้องก็ใกล้ทัดแล้วมันหมู่ว่าเขาว่าบ่ว่างแล้วก็ยา
บ่ว่างว่าเฮ็ดเวียกเองว่ะ
โดยโดยใช้น้องๆเพิ่นไปใช้เบิดแล้วซะอยู่เทิงบ่
เพิ่นบ่เฮือนแม่ย่าเพิ่นพุ่นน่ะ
น้องแวบแบบมื้อเฮือนย่า
เอาเพิ่นก็นาพอก็ยังไม่แล้วนี่
ยังบ่ทันได้แล้ว
รถก็มันน็อกไปเลย ปีนี้ก็สิลาคือกันลาเลย มันเฒ่าจนย่อยให้
แล้วพุ่นแหล้วจังสิได้
มา
เองบ่มีรถก็ได้
ถ้ารอนะเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
โอเค
แน่ว่ามันมีรถเอง
ก็มีรถเองกับ
ได้
ฝนตกคือแบบนี้ก็ได้รถน้ำนะ
ได้น้ำแต่ว่าทีเด้
ไล่ๆใกล้ละฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้จากมาเลย
ได้มักอยู่น้ำมันเขาบ่มีบางทีมันได้มักได้น้ำ
โอ้ โดยโดย
นี่นะฝนตกซ้ำนี่บ่ได้มีได้แต่ยังบ่ได้แปลงนะ
แต่บ่ทันแปลงนี่บ่
โดยบ่ได้มี
ฝนตกแล้วอ่างผู้เพอเวอร์บัดนี้เนาะ
แม่
น้ำก็ได้ เบิ่งจากไห้นี่ก็แล้วนะพี่น้องเอ้ย
แม่
ถ้าดำเข้าใส่ก็งามได้นี่บ่แม่นเว้าดอก งามเด้เพราะว่าน้ำมันอยู่เด้ แต่กี้นั่น ນ້ຳຊິບໍ່ຢູ່ໃນນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ. ຢູ່ໃນແຈ.
ຢູ່ແຕ່ໃນແຈໆມັນ. ນີ້ໄຮ່ຕະກ້າລາວກໍມັນຢູ່ຄັກຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄປເບິ່ງໄຮ່ຢູ່ນີ້ຫາ ໄມ້ມີໄຮ່ຢູ່ເທິງ ມັນມີໝົດ.
ຢູ່ພີ້ບໍ່ໄດ້ມີເນາະ ທາງນີ້ເນາະ. ໄຮ່ນາຂອງທາງອັນນ່າແມ່ເຖົ້າລາວຕອນນີ້. ແຕ່ວ່າໂຕມັນ ໂຕແປງນີ້ກໍສົມແປງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳມັນຢູ່ໄຮ່ລຸ່ມພຸ້ນແຮງງາມ. ຕົວໄຮ່ຕົວລຸ່ມໆໄປ.
ຫາກັບພັນຂຶ້ນແປງ.
ມີກ້ານີ້ພໍດຳແລ້ວນີ້ນະ.
ດຳໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ດຳໄດ້.
ມີກ້າກໍບໍ່ມີລົດຄືເກົ່າ.
<laughs> ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເຮັດແນວໃດ ຝົນຕົກແຊດແຊດ ທີ່ປວດແຕ່ຢາກດຳນາໄດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຝົນຕົກໄດ້.
ເຫັນໝູແລ້ວ.
ເຫັນໝູດຳກະໃຈນີ້ກະ ວືດນີ້ຄືແລ້ວຢາກເຮັດວຽກນະ ຢາກດຳນາເອງ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວຄືໝູ່.
ຊິເຮັດແນວໃດເນາະ.
ພັນນີ້ຢູ່ແຖວແດງເດ້ ລົດນັ້ນແຫຼະ. ເຂົາກໍຖາມອັນ ໂອ້ ຊານນີ້ໄດ້ຊານຜັກເນາະ ຊານເບົາລີແລ້ວວ່າຊື້ມາ
ກັບລໍ້.
<laughs> ມັນຈະຂາດບໍ່ອ້າຍ?
ບໍ່ແລ້ວ
ຄັນນາຢາກ
ມັນເຂົ້າຄັກ ອັນຊານ
ບໍ່ ຄັນນາຫັ້ນນະ ຄັນນາຫັ້ນນະ ຂາດຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຂາດ.
ເສີມຂຶ້ນ ມັນສູງ
ເສີມຂຶ້ນມັນສູງ.
ຢາກເຈີນໆແດ່ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຫຍ້າບໍ່ທັນເກີດເດ້.
ຍູ້ໃສ່ລໍ້ແລ້ວ ສ່ວນມັນຕ່ຳໆ ຫາຍູ້ໃສ່ລໍ້ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບ້ານນີ້ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າ ຢູ່ຄົນແລກຂຸດໄປເລີຍເນາະ ເພິ່ນເອົາໄປ.
ເອົາຂຶ້ນທຸກປີ ຄັນກໍໄດ້ ເອົາຂຶ້ນແລ້ວກໍແຈບລົງຄືເກົ່າ ມັນເປັນຂີ້ດິນຊາຍເດ້.
ໂດຍ.
ຢູ່ບາດນີ້
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນບໍ່ຄືຊິດີແທ້ອັນນີ້ບໍ່ ປີນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ທັນຮອດໃສບໍ່ຕົກ ບໍ່ນັ້ນລະ ອຶກກະທຶກລະ. ຈັກມື້ແລ້ວກໍທາງອັນຊຸມອ້າຍວ່ານັ້ນນີ້
ສີ່ມື້
ສີ່ມື້ແລ້ວ.
ອອກໄວດີນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຂະຫຍະຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສອງທິດໄດ້ດຳ. ອັນນີ້ວ່າ
10 ປາຍມື້ກໍພໍລົກດຳຊິໄດ້ເນາະ ຄັນວ່າມັນມີລົດມີລາງພ້ອມນີ້ ເຂົ້າທ່າໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນກ້າເປັນປ້ອງ ສອງສາມປ້ອງພຸ້ນນະ.
ຈົນກ້າຕາຍ ປີແລ້ວນີ້ຈົນກ້າຕາຍ ປີກາຍ ກໍໄດ້.
ບໍ່
ແມ່ນແຫຼະ ຈົນມັນໄດ້ຮອດສອງບ້ອງສາມບ້ອງ ກ້າດຳຄານຂຶ້ນ
ມັນຊິຖອກແລ້ວ.
ກ້າຈົນຊິມານບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ. ຈັ່ງໄດ້ລໍຖ້າລົດແຮງ
ເອື້ອຍນ້ອງຊິແລ້ວ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ທີນີ້ເພິ່ນກໍລົງມາບອກ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ລົດໃຫ້ນ້ອງ ນ້ອງທາງເມຍດອກ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບອກແລ້ວວ່າບໍ່ໃຫ້ໄດ້ລົດ ບໍ່ໃຫ້ກໍບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ເຮັດໄດ້ ບໍ່ໄດ້ວ່າໃດດອກ.
เอาให้แล้วก็แล้วของเพิ่นเนาะ สิว่าแนวใด
บ่ติแหล้วของไผของมันเด้
ของไผของมัน
เพิ่นจะเว้าแนวใดก็ว่า
แม่น
โอ้ไก่ก็บ่ได้ยอมได้พี่น้องฝนตกก็โอ้ยชาติแหละ
แม่มันหันนั่นแค่คักอีหลีแม่ตัวนี้ เรื่องขนาดไก่ข้อยเองหันบ่ได้ฮอดได้ส่ำนั้นนะ
นะ
บ่แท้ก็ 10 สูงสุด
10 หน่วย 9 หน่วยประมาณนั้นได้ไก่
ดอกหั้นบ่เกินแต่ของใหญ่ก็สองสาม
ดอกก็บ่เกินสี่ห้าโต
มันโหน
โดย โดย โดย
อันนี้อันจังว่านี่สิ
16 หน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ปัดแต่เลี้ยงไก่มานี่หาก็เห็นแบบนี้แหละ
บ่
หลายเลย
<laughs>
ว่า
เองนี่ก็ว่าเถอะว่าแม่นความเบาลีเว้าเด้ได้ว่า
โดย
ได้ไข่หลายอยู่ว่ะ
<laughs> เออ
เบิ่งลูกมันก่อน เดี๋ยวลูกมันก็สงสัยลูกตัวนี้แล้ว
เจ้าน่ะก็เต็มเบิดแล้วเดิ่นหั่น มันแผ่ออกแผ่ออก
โดย
คักอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้แต่สิงามพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งข้าวลาวเนาะ โอ้ เสียแต่มันสิดำทันฟ้าทันฝนบ่แค่นั้นแหละ
โดย
เพราะว่าเฮาเบิ่งดินเนื้อดินนี่มันก็ฮู้แล้วว่าเฮาดำมันสิงามหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันน้ำมันสิอยู่
น้ำถึงหมดนั่น
เออ แต่ทางนั้นอยากโนนแหน่น้อยนึง แต่บ่เป็นหยังกวดลงไปเลย มีรถไถก็กวดลง
นั่นก็เอาหินจกเอาช้อนเลยนั่น เขี่ย ช้อนเขี่ยมันก็นั่นเนาะ
ไปซะ มีแต่แนวนั้นน่ะเด้ออ้ายเด้อ
โดย
เออ แนวใดก็เฮาสิมาหาใหม่
โดย
สิคุยกับ สิบอกแจ้งแม่เพิ่นก่อนว่า เอ้า อ้ายลาวบ่ได้แล้วซั่นน่ะ รถไถ บ่มีผู้ให้ยืมหั้นนะ ก็สิได้แจ้งบอกเพิ่น
โดย
สิไปเบิ่งเถียงเอื้อยแตวก่อน แม่ผู้เดียวกันนั่นแหละ เพิ่นให้จกหนองให้ลาว อันนั้นก็ได้ เพิ่นอยากจกหนองให้ว่าซั่น อันรถจกอยู่ไสอ้ายพอฮู้อยู่บ่
แถวบ้านไม้โพสีพุ้นแหละ
เออ
เขาเล้ง เราตั้ง
ผู้มาดุดนาเจ้า ลาวมีรถจกบ่ เฮาบ่จื่อ
บ่มี บ่มี
บ่มีเนาะ ลาวเว้าน่ะเนาะ
โทรหาเฒ่าเล้งนี่ นั่นจันทร์คำพานี่ ให้จันทร์คำพาโทรหาแล้วก็
อัน
น้องชายลาวหั่น
ผัวลาวสิฮู้จักดอก
เฮาบอกลาวมื้อก่อนๆ แล้ว เราสิไปถามเบิ่ง บ่ฮู้เพิ่นได้แล้วบ่ว่าราคาหั่นน่ะ แหละมันพอเพิ่นพอซอยได้บ่ ถ้ามันแพงแล้วเพิ่นก็ซอยบ่ได้
แม่น
แต่ย้อนว่ามันจกหนองนี่ก็สิบ่
จกหนองนี่ก็ราคาก็สูงอยู่
จักว่าสิหนักกว่ารุดนาเจ้าอีกบ่จักเนาะ
ยันหนักกว่า
<laughs> ก็จังว่าถ้ามันแพงหลายเพิ่นก็ยกเลิกไป พี่น้อง ย้อนว่ามัน คันพอซอยได้แม่เพิ่นก็สิซอย
ครับ มัน 4-5 หมื่นพู้นแหล้ว
ปัดโธ่
แมคโคร
จนสิได้รถไถคันหนึ่งพุ้นติ
มีรถไถคันหนึ่ง
ก็จังว่าก็สิแม่นความเจ้าอยู่ดอกคันเฮาจกใหญ่อีหลี
บ่เป็นนำน้องใหญ่น้ำน้อยดอก
คำว่าจกใหญ่ก็สิแพงบ่าวลี
จกน้อยก็น้อย
ไฮ่นาหนึ่งนะ ตามว่ากันนะ
ส่ำไฮ่นี่ซะ
ก็สิเติบ สิแพง
จังว่านับ 30,000 พุ้นแหละส่ำนี้
จักเพิ่นสิเอาส่ำใดเนาะ ถามเบิ่งราคา
โอ้ <laughs> ไปซั่น เฮาไปปะแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
ไปห้ามไปเอาปิ้งไก่นำรถอ้ายนะ คือมีอยู่ปิ้งสองปิ้งบ่ ไป เจ้าก็ได้ไป ทางแวบบ่อยู่บัดนี้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปบ้านเลย โตมาพร้อมสายฟ้าสายฝน ก็มีแต่บ่าวลีสิแจ้งทางบอกทางแม่เพิ่นพี่น้องว่ารถไถก็บ่มี ทางให้เพิ่นจ้างมาไถ คาดไฮ่ไถนาก็ได้ยากแท้ๆ เนาะ ก็บ่ติแหละ เพิ่นไถนาไผนามันยามนี้พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแนวใด โอเค เอาล่ะ โดย มีแต่ปิ้งไก่เด้อ โดย ต้มขนมนะบ่าวก็บ่มีติดรถเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอเค มีแต่บ่าวลีสิไปเถียงเอื้อยแตวต่อเนาะ ทางเอื้อยเหล่า ของอ้ายเอื้อยเหล่าว่าซั่น อ้ายเหล่าก็เป็นว่าอันบ่มีรถมีราง เดี๋ยวสิแจ้งแม่เพิ่นไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โดย โอเค ตัดภาพมาบัดนี้ บ่าวลีมาเถียงเอื้อยแตวก่อนเนาะ พ่วงมาในคลิปเดียวนี่เลย พี่น้องเอ้ยเนาะ ถามไถ่ลาวเบิ่งก่อน เป็นแนวใด เพิ่นว่าแนวใดทางช่างจกเฮาเนาะ ปาดโต ฝนจะมาฝนรินได้พี่น้อง แชะๆ อยู่ ไม้สิบ่เปียกบ่ละบาดนี้ โอ้ ตายตาย โอเค พี่น้อง บรรยากาศฟ้าลงฝนตกเนาะ ฝนรินฝนดีแท้ๆ นะปีนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฮ้องให้อ้ายลาวมาพี้ก่อนเนาะ หน่อยหนึ่ง เสียงเขียดแต่แอ๊ก ฮ้องแอ๊ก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 อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค มาบัดนี้ เอา สบายดีได้เด้อ สบายดี
สบายดี
เป็นได้ได ไปถามเบิ่งแล้วบ่ รถจงรถจก
เขาเอาเบอร์มา แต่ว่ายังบ่ได้โทรหาดอก เพราะโทรศัพท์ก็บ่มีแน่ แต่เบอร์เอามาแล้ว
โอ้ โอ้ มันก็
เบอร์ไปเอาแต่มื้อนั้น มื้อเจ้ามาตอนแลงมื้อนั้น
ไปเอาเบอร์นำเพิ่นบ่
นำเพิ่น
เพิ่นอยู่บ้านใดฮะ
อยู่แล้วหนองเงินนี่เด้ หนองเงิน แต่เพิ่นอยู่นาพี้ เพิ่นชื่ออยู่นี่แหละ อยู่นา
ไกลบ่
บ่ บ่ได้ไกล ไปฮอดโค้งทางแว อันป้ายดงก่อมาแล้วก็เข้าวิก บนเฮือนก่อใหม่ๆ นะ ก่อเบื้องขวาขาแล่นไปนี่ ทางแวไปวิก
บ่ คันว่ามันบ่ไกลแหละ ให้ลาวขี่รถจักรมาเบิ่ง
ເອົາຕອນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ຖືວ່າຕອນນີ້ແຫຼະ ມື້ໜ້າກໍໄດ້ ດຽວເຮົາຊິມາຖາມໃໝ່ດອກ ບໍ່ຍາກດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຈັ່ງຮູ້ກັນຫັ້ນນະ ໂດຍ ຄວາມໝາຍວ່າ ຖ້າເຮົາເວົ້າ
ມື້ນັ້ນວ່າຈະມາກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາວ່າ ກໍຈະບໍ່ຮູ້ແລ້ວວ່າ ມື້ນັ້ນຈັ່ງຊິໂທບອກດອກ. ບອກເຈົ້າຂອງເພິ່ນນະ.
ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ.
ມາເບິ່ງກໍ
ຖ້າເຮົາເວົ້າແຕ່ປາກເຮົາຊື່ໆ ມັນບໍ່ຈັກ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງໃຫ້ລາວມາເບິ່ງວ່າ ຄືອ້າຍນີ້ຢາກຈົກປະມານໃດລະ? ໄປ ຍ່າງມານຳເຮົາ.
ມັນກະອີງຕາມແມ່ຜູ້ທີ່ວາງແຜນອອກມາ ແລະ ເລື່ອງນະບ່າວຫັ້ນແຫຼະ.
ອັນແມ່ລາວວ່າແລ້ວແຕ່ ລາວກໍບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ເລື່ອງໜອງປານໃດ ໃຫ້ລາວວ່າໃຫ້ເຮົາ ຫຼືວ່າອ້າຍນີ້ກໍໄດ້ ປະມານເບິ່ງວ່າອ້າຍຢາກໄດ້ຊ່ຳໃດຫັ້ນນາ.
ນັ້ນບໍ່?
ແລ້ວກະອ້າຍ ອັນນັ້ນປະເດັນໜຶ່ງ ອ້າຍຢາກໄດ້ <laughs> ກວ້າງ ຄວາມເລິກ ຄວາມກວ້າງຊ່ຳໃດ ແລະ ປະເດັນໜຶ່ງຄືລາຄາມັນຊ່ຳໃດ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ຖ້າເພິ່ນຊ່ອຍໄດ້ກໍຊ່ອຍ ຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ກໍ
ຖືວ່າຫຼຸດລົງເນາະ.
ຖືວ່າບໍ່ຊ່ອຍບໍ່ ກໍເວົ້າກັນອັນນີ້ຕົງໆຊີ້ໂລດແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແລະແຕ່ຖາມເບິ່ງວ່າ ຄືນ້ຳຢູ່ມັນຈັກແມັດຊະ ນ້ຳມັນຊິຢູ່?
ປະມານຄຳຈົກອັນນີ້ກະແມັດໜຶ່ງກະຢູ່ຢູ່.
ບໍ່ຢູ່ແຫຼະ ແມັດດຽວບໍ່ຢູ່.
2 ແມັດເນາະ.
ບໍ່ ໂນ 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 ເພື່ອຍາມແລ້ງເດ້ ຄວາມເລິກມັນຫັ້ນນະ.
ປະມານ 2 ແມັດ ບໍ່ 2 ແມັດທີ່ອາດຊິໄດ້ກຸ້ມຢູ່.
2 ແມັດກໍຍັງຕ່ຳຢູ່.
ຕ່ຳບໍ່?
ເອີ ຕ້ອງຖາມຜູ້ລາວຈົກຫັ້ນ. ແຕ່ວ່າຖ້າຈົກເລິກອີ່ຫຼີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງແລ້ວຫວາ?
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອີ ເພາະວ່າເພື່ອວ່າມັນເກັບນ້ຳເກັບໃນຍາມແລ້ງ ປູກຜັກປູກຫຍ້າໃຫ້ງົວໃຫ້ຄວາຍໃຫ້ຫຍັງກິນ.
ເຮັດຮົ້ວຊິປູກ ເຄືອກປູກທີ່ເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ແລ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ກຳລັງເຮັດຮົ້ວບໍ່?
ໂດຍ. ມື້ນີ້ເອົາຝາກະຕາດຂຶ້ນແລ້ວກໍເຮັດຮົ້ວນຳ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຫຼືວ່າສັກ 5 ແມັດມັນຊິໄດ້ບໍ່ຫັ້ນນະ? ເຮົາວ່າຕ້ອງເລິກໆແດ່ໃດ ຫຼືວ່າກວ່າ 5 ແມັດອີກບໍ່ຫັ້ນນະ?
ບໍ່ ປະມານ 5 ແມັດນີ້ກໍຢູ່ຢູ່.
5 ແມັດ ເນາະ 5 ແມັດມັນກໍເລິກ ເລິກເຕີບໄດ໋ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄວາມເລິກນີ້ 5 ແມັດແຫຼະ ຄວາມກວ້າງອ້າຍຊິປະມານໃດຫັ້ນນະ? ຄວາມກວ້າງ 10 ແມັດບໍ່ ຫຼືວ່າຄວາມກວ້າງ 5 ແມັດ ຄວາມຍາວ 10 ແມັດບໍ່ ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ຫຼືວ່າ ເອີຍ ແຕ່ວ່າມື້ນັ້ນຄືວ່າເຈົ້າຢາກຈົກເບິດໄຮ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ ຄຳວ່ານະກະເລາະໝົດໄຮ່ນີ້ ອອກມານີ້.
ຮອດຊາຍດິນເຈົ້າ?
ຄັນນີ້ເດ້.
ຮອດຄັນ
ໂຕຄັນນີ້ເຂດນີ້ເດ້.
ແລ້ວຍາວມາພີ້ເລີຍ ຮອດສຸດຄັນພີ້ເລີຍບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍລອງຖາມລາວເບິ່ງ ໃຫ້ລາວມາເບິ່ງໂລດ.
ໃຫ້ມັນອອກສະເໝີເນາະ ສົມມຸດວ່າ
ແມ່ນແຫຼະ
ແມ່ນແຫຼະ ກັນນະ
ເພາະວ່າເຮົາເວົ້າຊື່ໆ ມັນບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນງານນຳກັນ.
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ໃຫ້ລາວມາຢືນ ເຈົ້າຄຸຍກັບລາວໂລດ ວ່າເຮົາຢາກຈົກໄຮ່ນີ້ ເບິດນີ້ ແລະຄວາມເລິກນີ້ປະມານ 5 ແມັດ ເຈົ້າຊິເອົາເທົ່າໃດຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ເຈົ້າກະມາຊີ້ນະ.
ແລະມັນມີຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ຊ່ອຍເຮົາ ຖ້າວ່າມັນພໍເພິ່ນພໍຊ່ອຍໄດ້ເພິ່ນກໍຊ່ອຍ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ກໍແມ່ນວ່າຍົກເລີກກັນຫັ້ນນະ ເວົ້າກັນແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ລອງເບິ່ງ ຄັນວ່າລາວບໍ່ໄກກໍລົບກວນມື້ໃດລາວວ່າງຫັ້ນນະ ໃຫ້ລາວຂີ່ລົດຈັກມາເບິ່ງກ່ອນ.
ມາມື້ອື່ນເຊົ້າມາເບິ່ງຢູ່ດອກ ມື້ເຊົ້າ.
ໂອເຄ ຄັນວ່າມາມື້ອື່ນເຊົ້າ ຄັນວ່າມື້ອື່ນບໍ່ ຫຼືວ່າມື້ຮື ຄັນເຮົາໄດ້ເຂົ້າມາແລ້ວເຮົາຊິມາຖາມ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ປະເດັນວ່າອ້າຍລາວບໍ່ມີໂທລະສັບບໍ່?
ບໍ່ມີ <laughs> ບໍ່ໄດ້ໃຊ້.
ຄັນວ່າມີໂທລະສັບນີ້ເຮົາຊິໂທມາຖາມ ອັນນີ້ລາວໂທລະສັບລາວກໍບໍ່ມີ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ແຕ່ເບີເພິ່ນນະໄດ້ຢູ່ ເບີອັນທີ່ພວກທີ່ມາຈົກຫັ້ນໄດ້.
ບໍ່ ເບີມັນກໍສ່ຳເກົ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນມາເບິ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາເບິ່ງໜ້າງານໂລດ. ມັນບໍ່ຄືເຈາະນ້ຳເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
<laughs> ເຈາະນ້ຳມັນກໍບໍ່ເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ອັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາມາເບິ່ງແຫຼະນຳກັນມັນຊິຄັກກວ່າ ກໍມັນບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດເດ້. ທາກະຈາດໃສ່ແລ້ວບໍ່?
ໃສ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໝົດ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ກຳລັງເຮັດນານຜັກ.
ໂດຍ ກຳລັງເຮັດຮົ້ວ ແລ້ວກໍໄຖມ້ຽນທາງໃນ. ຄວນມ້ຽນແລ້ວກໍເຮັດຮົ້ວຮອບ ແລ້ວກໍຊິປູກ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ນ້ຳຢູ່ຄັກເນາະ.
ໂດຍ.
ມາມື້ນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີນ້ຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາມື້ນີ້ເຕັມໝົດລາດລາດຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ໂອເຄ ປ້າ ໂອເຄ ມີແຕ່ສ່ຳນັ້ນແຫຼະເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຄືກັນ ເຮົາກໍຊິໄປ
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮືອນນ້ອງປາພຸ້ນຕໍ່ ເພິ່ນຖ້າຢູ່. ເຈົ້າ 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 ຂອບໃຈອ້າຍ. ກຳລັງເຮັດກິນແລງບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປປະກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກໝໍຫຳຊ້ຳ ມື້ນີ້ມັນເບິດແລ້ວ ນ້ຳລົດນ້ຳລາງກໍໄດ້. ເອົ້າ ມີແຕ່ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມກໍເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມາຝາກໝໍນ້ອຍ ມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ມີແຕ່ບ່າວລີຊິມາຖາມອ້າຍລາວໃໝ່ ໃຫ້ລາວພາທາງຊ່າງເພິ່ນມາເບິ່ງ ວ່າເພິ່ນຊິເອົາລາຄາເທົ່າໃດເນາະ ມັນຖືກມັນແພງສ່ຳໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ເປັນຄລິບທີ່ບ່າວລີພ່ວງມາແຕ່ນາອ້າຍເລົ່າ ຜູ້ມາຖາມທາງຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍແຕວເນາະ ຂອງແມ່ວັນ ສຸລິເພັດ ເພິ່ນໃຫ້ດຳເນີນການ ບ່າວລີກໍມາຖາມເບິ່ງເນາະ. ໂອເຄ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ແນວໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນ. ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາເນາະ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອາກາດດີຂະໜາດມື້ນີ້ ໂດຍ.